วันนี้ก็คือเป็นโอกาสดีเนาะได้มาร่วมกันสร้างกุศล กุศลได้มาร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็ได้มาร่วมกันสร้างกุศลที่แท้จริงคือการมาเจริญสติปัฏฐานสี่ โยมเพนอาจจะมาช้าไปนิดนึง
ไม่ช้าเจ้าค่ะ
ไม่ช้านะ
ไม่ช้าเจ้าทันได้ฟังสาธยาย
อ๋อทำไม่ใช่ เพราะว่า ต่างคนต่างมีภาระเนาะ ต้องเดินทางกลับไกลด้วย30 โล ก็ถือว่า ขวนขวายช่วยกันเพื่อจะทำ บรรลุสิ่งที่ยังไม่ถึงให้ถึงก็คือ <laughs> มีงานใหญ่ก็คืองานกฐินนะ เราก็ต้องมาร่วมกัน เห็นในไลน์ของโยมรัตนันที่เนี่ย
ละนันทิเจ้าค่ะ
เห็นโยมเขา อันนี้มาภันเตก็มีความปีติด้วยนะที่แม้จะไม่ได้มาแต่ก็ยังส่งกำลังใจมาช่วยส่งกำลังใจให้กันและกันนะ
<laughs> เจ้าค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งหนทางที่ทำให้เรามีกำลังใจเนาะ
ใช่เจ้าค่ะ
นั่นแหละ ก็ถือว่าดีมากนะ แต่สำหรับเรื่องผ้าที่ภันเตว่าจะภันเตโทรไปหาพระอาจารย์เมื่อกี้นี้ไม่รับก่อนที่จะมา
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราจะทำ400ก็คือให้เราทำไปเลย400 ถ้ามันขาดเหลือยังไง
อืม
เราจะ เอามาประมาณลังนึงไงมาถ้าไม่ได้ใช้ก็เอากลับไปเลยแต่ถ้าเราทำของเราก็มีเป็นของเราอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ งั้นก็ให้เป็น400 เลยเพิ่มอีก 50 เจ้าค่ะ
เป็น 400 ใช่ นั่นแหละเพราะว่าถ้าเราไปหวังเผื่อมัน
<laughs>
<laughs> คือเอาแน่แน่ของเรา แต่ถ้าถึงวันงานคนโอ้คนมาเยอะนะทำเพิ่มไม่ได้อย่างเงี้ยคิดว่ากระแสคนจะมาเยอะทำเพิ่มไม่ได้เพราะมันใกล้แล้วอย่างเงี้ยก็ค่อยเอามาอย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ <laughs> งั้น
แต่ถ้าเราไปหวัง <laughs> เราถ้าเราทำได้ก็ทำเป็นของเรา คือถ้าเรา คิดว่าจะยืมมาอย่างนี้มันก็ยืมมาได้แต่ว่าต้องใส่รถมาค่าขนส่งน้ำมันทั้งไปทั้งกลับเนี่ยมันก็เหมือนกับเกือบที่เราทำซื้อทำเนี่ย เราทำไว้ตรงนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยเผื่อได้ใช้อีกเนาะ นั่นแหละก็ มันจะหนักหน่อยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ว่าปีนี้เป็นปีแรกด้วย <laughs> ปีแรกต้องเตรียมทุกอย่างมันไม่พร้อมสักอย่างนะโยมหงเนาะ
ใช่เจ้าค่ะ
ทั้งศาลาทั้งห้องน้ำทั้งทุกอย่างไม่พร้อมสักอย่าง
สักอย่างเลยเจ้าค่ะ
แต่ถ้า เราพร้อมใจกันมันก็คงจะราบรื่นไปเรื่อยๆเนาะ ก็ต้องบางครั้งก็มีความกระทบกระทั่งกันบางครั้งเกิดทำไปทำมาเกิดความ เหนื่อยล้า <laughs> ขึ้นมาก็ให้ อยากจะให้มีกำลังใจว่าเรากำลังมาสร้าง
เจ้าค่ะ
กองกุศล
เจ้าค่ะ
เราทำอยู่ตรงนี้เพื่อจะเผยแผ่
เจ้าค่ะใช่
ให้ คนให้วัดต่างๆหรือว่าให้ชาวบ้านใกล้ๆนี้ได้รู้ว่า กฐินแบบพุทธกาลเป็นอย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ
คือเรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะเผยแผ่นะถ้าเราจะคิดว่าจะถวายในกลุ่มของเรามันไม่ได้ทำยากขนาดนี้เราก็ถวายเสร็จแต่ว่าเรา
ใช่
อยากจะเผยแผ่ให้คนข้างนอกเขาได้รู้ว่า กฐินแบบพุทธกาลกฐิน ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะเอาผ้าขาวมาถวายอย่างนี้นะแล้วก็จะไปเย็บย้อมที่ปู่จะไปก็จะมีที่ตัดเย็บย้อมอยู่ที่เนี่ยให้คนได้เห็น
เจ้าค่ะ
ให้เขาได้เห็นก็คือเราจุดประสงค์เราคือตรงนี้คือจะเผยแผ่ ให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าของเราตรัสไว้ยังไงให้ทำยังไง นั่นแหละมันก็เลยเหนื่อยหน่อย <laughs> เหนื่อยหน่อยก็มันก็เหนื่อยในทางกุศลนะเนาะ
เจ้าค่ะ ทางด้านกุศล
ก็อยากจะให้รุ่ล่วงไปด้วยดี
เจ้าค่ะ
ก็อยากจะให้อาจารย์ปรีชาก็ มีความปีตินะที่ได้เห็นชาวเชียงรายของเรามีความสามัคคีกัน แล้วท่านก็รู้อยู่ว่าไม่พอ
เจ้าค่ะ
แม้แต่จะเอาออกไปเยอะๆท่านก็บอกว่าไม่กลัวงบไม่พอ <laughs> ทำท่านก็เป็นห่วงอยู่
กราบอนุโมทนาเจ้าค่ะ
ก็ให้ทำแต่เราก็ทำเนี่ยก็ทำให้ดีที่สุดนะถึงจะ
เจ้าค่ะ
พี่ปู่ก็ได้มา ร่วมได้ช่วยกัน ทั้งภาวนาช่วยทั้งบนหินช่วย <laughs> ก็ช่วยหลายทาง ก็ถือว่าช่วยหลายทาง
มากเลยเจ้าค่ะโยมก็ปิติมากเจ้าค่ะมันมากกว่าคำพูดจนไม่รู้จะพูดออกมายังไงแล้วเจ้าค่ะ
ก็นั่นแหละก็ถือว่าเราต่างคนต่าง
เจ้าค่ะ
ช่วยกันเพื่อพุทธศาสนาของเราจะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้น
ใช่เจ้าค่ะ เพราะเหตุนี้แหละเจ้าค่ะถึงต้องใช้ความขันติแล้วก็มีความปิติไปด้วย
นั่น
แล้วโยมขอโอกาสเจ้าค่ะในกลุ่มของกัลยาณมิตรญาติโยมที่เชียงรายโยมยังไม่เจอที่กระทบกระทั่งกันเจ้าค่ะแต่ถ้ามีสิ่งนั้นเกิดขึ้นเราศิษย์ของตถาคตก็ต้องมีสติในการสัลเลขธรรมเจ้าค่ะแต่ตอนนี้โยมยังไม่เจอเจ้าค่ะ
ดีมากเลย สาธุ สาธุดีมากสาธุ เพราะว่าสิ่งเมื่อมีการประชุมกันเมื่อมีการทำกิจร่วมกัน มันก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้แล้ว
เจ้าค่ะ
มันมีทุกที่
เจ้าค่ะ
ไม่มากก็น้อยแต่ว่าให้เรากลับมา สันเลขธรรมไว้ <laughs> เนาะ นั่นแหละก็ ถือว่า เป็นโอกาสดีได้มาร่วมกันสร้าง ประโยชน์สร้างกองบุญกองกุศลเนาะได้มาร่วมกัน ถ้าเราไม่เสียสละก็ มันก็ หาคนที่เสียสละยากเวลา แต่นี่เราก็เสียสละทางโลกเพื่อให้มันเจริญทางธรรมเนี่ยเนาะ
ก็โยมขอโอกาสเจ้าค่ะก็ในส่วนตรงนี้เวลาที่ในเรื่องของเสียสละเนี่ยโยมก็จะนึกถึงที่พระตถาคตตรัสว่าหาได้ยากในโลก
หาได้ยากใช่หาได้ยาก
เจ้าค่ะ เวลาเหนื่อยและท้อก็จะนึกถึงคำของพระองค์ที่บอกไว้แบบนี้
สาธุสาธุนี่ถ้าเรามีสุตตะอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะได้มาเตือนเรา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เตือนเรา นั่นแหละ เนาะ ก็คงจะสมควรแก่เวลานะวันนี้เนาะจะได้ เดินทางโยมกันเป็นยังไงโยมกัน โยมกันต้อง
ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยด้วยเขา แต่ถ้าถามว่าอยากมาก็อยากมาอยู่ค่ะแต่ว่า
ก็นั่นแหละ
ถ้ามาแล้วถ้ากลับไปแล้วมัน
แต่จะพยายาม
ค่ะ
ตามเหตุตามปัจจัยเนาะแต่ว่าบางงานต้องมาสอบ
มาอยู่ค่ะมาอยู่
ครับ ก็ ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนนะที่ได้มาร่วมกัน กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังได้มาร่วมกันกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยตามที่พระศาสดาได้ตรัสเอาไว้ เพื่อเป็นผู้ที่ไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม เข้าถึงความเจริญอย่างเดียวไม่เข้าถึงความเสื่อมให้ได้ความเป็นอริยบุคคลเข้าถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ สัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ